ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับ มาเปลี่ยนใบตัดครับ เปลี่ยนใบตัดนะครับ ง่ายๆ ครับพี่น้องครับ มันสิมีวิธีของเขาอยู่ครับ นี่ครับ เครื่องนี้เครื่องมาใหม่ครับพี่น้อง นี่เฮาวิธีเปลี่ยนครับ บางครั้งเฮาบ่รู้จัก เฮาก็ไปหงายเลยนะครับพี่น้อง ไปงุบลงจังซี่เลยนะครับ อันนี้บ่ได้ครับพี่น้องครับ แบบนี้ผิดสูตรนะครับ เพราะว่าน้ำมันเบนซินนะครับ ที่อยู่ในคาบูนะครับ สิเหี่ยเข้าไปในเครื่องพร้อมเลย สิเหี่ยออกนะพี่น้องนะครับ ฝาถังน้ำมันที่เฮาเติมแล้วก็สิเหี่ยออกครับ บ่เอาครับแบบนี้ครับ พี่น้องครับ วิธีมาเปลี่ยนใบครับ ง่ายๆ ครับ โดยขันกับขันง่ายๆ ครับ เฮาถอดครับพี่น้อง สายนี้เอาออกก็ได้ บ่เอาออกก็ได้เลยครับเด้อ ครับ เอาออกครับพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวขาวๆ นะครับ ตัวขาวๆ นี่สิเป็นตัวคีบพี่น้อง ตัวคีบนะครับ คีบแกนตัวนี้ครับ คีบแกนตัวนี้ เพื่อเวลาเฮาตัดพายขึ้นนะครับ พายใส่บ่าขึ้น ตรงนี้สิบ่ได้ แกนสิบ่ได้หมุนไปหมุนมาครับ มันสิอยู่ลักษณะ อย่างหมุนก็คือหมุนน้อยๆ ครับ เฮาหมุนออกเลยพี่น้องครับ นี่หมุนออกครับ เปิดตัวนี้ก่อน ใยอันนี้นะครับ แทบนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เปิดออกก่อนครับ เมื่อเขาเปิดนี่ออกแล้วพี่น้อง เขาก็ขันนะครับ ขันตัวนี้ครับ นี่ครับ ขันตัวนี้ออกพี่น้อง รูดออกครับ นี่ครับ รูดออกครับ รูดออก เพราะมันวิดตัวล็อกกันแล้วพี่น้อง นี่มันสิล็อกกับตัวเหล็กสะพายนี่ครับพี่น้อง นี่สิล็อกกับเหล็กตัวสะพายนี่ครับ เขารูดออกจากล็อกสะพายนี่นะครับ เขาคายออก เขาก็รูดออกมาครับ เขาคายออก มันก็สิบ่ฟิตกับท่อขาวนี่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เขารูดออกมานะครับ บัดที่นี่หมุนเลยครับ เครื่องก็ตั้งอยู่แบบเก่าครับ เครื่องตั้งอยู่แบบเก่าครับ อันนี้เขาหมุนเลยพี่น้อง หมุนเลยครับ นี่ครับ ง่ายๆ ครับ เนี่ยพี่น้องครับ หมุนไปเลยครับ หมุนนะครับ นี่โอเคครับ น้ำมันก็บ่ได้เหี่ยแล้วครับพี่น้อง เครื่องตั้งอยู่แบบเก่า แต่ว่าทางนี้หงายขึ้นแล้วครับพี่น้อง หงายขึ้นแล้วครับ นี่ครับ เฮาก็ขันออกเลยพี่น้อง ที่นี่นะครับ ใส่กุญแจขันออกเลยครับ มากับเครื่องนี่มันสิเป็นบล็อกหัวเทียนนะพี่น้อง กุญแจคล้ายๆ บล็อกหัวเทียนครับ บ่แข็งแรงปานใดพี่น้องแนวนั้นนะครับ เฮาก็ ที่นี่เฮาเอาใส่กุญแจอยู่เฮือนเฮาก็ได้พี่น้อง เบอร์ 19 ครับ ขันเข้าเป็นออกพี่น้อง ขันเข้าเป็นออก เมื่อเฮาหงายกันจังซี่แล้วขันเข้าเป็นออกพี่น้อง แต่ว่าขันออกเป็นเข้านะครับ เพราะว่ามันกันใบมันหลุดพี่น้อง เครื่องนี่กันใบหลุด เขาก็เฮ็ดมาดีอยู่ครับ ขันเข้าเป็นออก ขันออกเป็นเข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็วิธีมันครับง่ายๆ ครับ ทำความสะอาดแถวๆ นี้ซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปตัดหญ้ามันสิถืกขี้ดินขี้ฝุ่นเนาะ เครื่องมือนะครับ ที่มากับเครื่องนะครับพี่น้องเฮาครับ เฮาจะมาขันกระดอกเลยครับ แต่ว่า อันนี้สิบ่ใส่เด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันเบาบางครับ ตัวล็อกมันใส่อยู่ครับ ตัวล็อกมันครับพี่น้องครับ แล้วก็สอดเข้าไปครับ เห็นแล้วพี่น้องครับ เวลามันล็อกมันจะอยู่แล้วครับ แปลงลวดสักหน่อยพี่น้อง แปลงลวดสักหน่อยครับ เพราะว่ามันไปตัดหญ้ามากก็มีดินมีดอนเนาะพี่น้องเนาะ มีหญ้ามีหยังครับ ทำความสะอาดออกครับ ครับ ผ่าพี่น้อง ผ่า อย่าลืมผ่าเด็ดขาดนะครับ อันนี้นะครับ เวลาเขาตึงมือมากครับ มาขัดกับเหล็กตัวเขาสอดไว้นะครับ เขาก็จะขันได้เลยครับ ขันเข้าไปออกครับ นะพี่น้อง ง่ายๆ ครับ โอเคครับ ออกเลยพี่น้อง ทำความสะอาดจักหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องครับ เราสิเห็นล็อกมันนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งล็อกมันครับ นี่ครับ นี่คือฮูนะครับ พี่น้องครับ ฮูล็อกนี่นะครับ นี่ ที่วีอยู่นี่ครับ แล้วพี่น้องก็สิสอดนะครับ สอดตัวล็อกของมันครับ คือกุญแจเลื่อนของมันนี่แหละครับพี่น้องครับ มันสิมีฮูหนึ่งครับ สอดล็อกเข้ามา แล้วก็มาแหย่กันเข้าไปครับ มันสิล็อกอยู่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อย่าลืมนะครับ เราจับข้างนอกอีกเทื่อนึงนะครับ จับใบอีกเทื่อนึง ตัวนี้ก็ล็อกไว้นะครับ จั่งสิขันแน่นนะครับ เปลี่ยนใบครับ เอาตรงแบบนี้พี่น้องมันจั่งสิเลี้ยวง่ายนะครับ แต่ว่าอย่าเอาไปตัดหญ้าเด้อพี่น้องครับ ตัดยากตัดหญ้าครับ บ่ได้ครับ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นใบตัดใบเข้าครับ หรือว่าพี่น้องสิใส่ใบใดก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ต้องจั่งซี้นะครับ อย่าลืมครับ ผ้ากับถุงมือก็ไปเด้อ กันไว้ครับพี่น้องครับ เมื่อมันเข้าล็อกดีๆครับ วางตรงๆดีๆแล้วนะครับ ขันเข้าเลยครับ หมุนซ้ายครับ ขันออกเป็นเข้าครับพี่น้อง ใบ คือตัดหญ้าเป็นจั่งซี้เบิดจ้ะครับ ครับ ตัวนี้ก็ล็อกไว้คือเก่าครับ ตัวเขาสอดล็อกไว้ก็ล็อกคือเก่าครับพี่น้อง ขันครับ ขัน โอเคครับ ตัวเนียนโอเคแล้วพี่น้องครับ ถอดออกครับบัดนี้ตัวล็อก โอเคครับ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ บัดนี้ก็หมุนคืนพี่น้อง ยกขึ้นจักหน่อยครับ หมุนแกนมันคืนครับ หมุนเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาเข้าล็อกไว้หม่องเก่าพี่น้อง นี่ครับ ขันไว้ครับหม่องเก่าครับ เรียบร้อยครับ ส่ำนี้ก็ง่ายๆแหละครับพี่น้องครับนี่ สำหรับการเปลี่ยนใบนะครับ เปลี่ยนใบขันใบสำหรับพ่อแม่พี่น้องของเฮาครับ บ่ต้องได้ไปปีนท้องทั้งเครื่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปีนท้องขึ้นมาขันใบแต่เฉพาะแกนนะครับ สูตรง่ายๆพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้กะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ฮู้แล้วก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้บ่ฮู้ก็สิได้เบิ่งเนาะพี่น้องนะครับ มื้อนี้สมบัติชัดทุกเฟรมนะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ